วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Melon Playground ผมจะมาเล่น Melon Playground นะครับ ผมจะทดลองเล่นดู เวอร์ชันล่าสุด ลองของใหม่กันนะครับ ยังไม่เข้าเลย ขอตัวไปทำแมปก่อน โอเค ผมสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาแล้วครับ นี่คือหุ่นยนต์ที่จะมาฆ่า เอ่อ ฆ่า เจ้าแอปเปิล เออ แล้วเจ้าแอปเปิลก็ตายลง มาเคลียร์ทุกอย่างแม่ง ผมก็จะลองใช้ปืน โฆษณา โคตรแหลกเลยก็มีน้อง โอ้ ผมเกลียดโฆษณา ผมเกลียดโฆษณาจริงๆ โอเค ผมจะ ลองใช้ปืนใหม่ โคตรแรก ผมก็จะมาลองใช้ปืนที่อัปเดตใหม่นะครับ มันคือปืนอะไรไม่รู้ นี่ปืนนี้ผมไม่รู้มันคือปืนอะไร นี่นะครับปืนนี้ผมไม่รู้เลยมันคือปืนอะไรตัวละครนี้จะใช้ได้แหละ โอเค ลองยิงตัวละครนี้สิ ปืนอะไรวะเนี่ย อ๋อ ปืนเลเซอร์ อ๋อ มันคือปืนเลเซอร์ครับท่านผู้ชม แขนขาตาย โอเค เราจะมา ดูอาวุธระยะใกล้บ้าง แหลกครับพี่ มันแหลกมากๆ ไม่นะมันแหลก เมื่อกี้ผมขออภัยนะครับ มันแหลก มากๆเลย ถ้าผิดพลาดอาการเลยขออภัยด้วย โอเคเรามาเริ่มกันเลย ชะ อา โอเค เราจะให้สองตัวละครนี้สู้กัน ฉันจะฆ่าแก ฉันฉันไม่ตาย ฉันจะไม่มีวันแพ้เด็ดขาด งั้นเหรอทำไมนายไม่ฝึกมา เพราะว่าฉันยังไงก็ชนะ คนกะกะนายเลยเนอะ ตัวซะ เลือกง่ายๆฉันก็ชนะนายแล้ว ไม่ต้องมาสู้หรอกนะ ไปละ
แม่เคยร้องเพลงนี้